สวัสดีครับ ผมลองกองครับผม
สวัสดีค่ะ เชลซีนะคะ พวกเรานะคะ BMW Genius จาก Barcelona Motor นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ลอกอง
ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะมาแนะนำพระเอกของงานนี้นะครับที่เป็นที่น่าจับตามองมากๆนะครับนั่นก็คือ BMW Series 5 ใหม่รหัส G60 นั่นเองครับ
ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะที่มี Iconic Grille แบบนี้เลยนะคะ ใหม่ล่าสุดของตัว ดีเซลเลยนะคะ แล้วก็จะมี Active Airstream ค่ะที่กระจังหน้านะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการลู่ลมนะคะของตัวรถนะคะ ให้เราขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมวันนี้เมื่อกี้ลืมบอกนิดนึงนะครับเป็นรุ่น 520D นั่นเองนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ล้วนนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องกระจังหน้าที่น้องเขาแนะนำแล้วนะครับเรามาต่อกันที่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับก็คือบริเวณไฟหน้านะครับซึ่งเป็นแบบ Adaptive LED แบบ Matrix แบบใหม่นะครับช่วยเพิ่มการมองเห็นได้ดีขึ้นในยามค่ำคืนนะครับรวมถึงมีเอกลักษณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็สวยกว่าเดิมยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมถัดจากไฟหน้านะครับเราไปต่อกันที่ใต้ฝากระโปรงอันนี้เลยนะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ Twin Power Turbo นะครับดีเซลนะครับพละกำลังนะครับในรอบนี้มาถึง 197 แรงม้านะครับกับแรงบิดกว่า 400 นิวตันเมตร นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมาพร้อมระบบ Mild Hybrid นั่นเอง
ใช่ค่ะพี่ลองกอง
นะครับช่วยส่งให้อัตราเร่งของรถรุ่นนี้นั้นนะครับออกตัวได้ไวขึ้นเร่งแซงได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงมาตรฐานไอเสียนั้นสูงขึ้นด้วยนะครับเป็นระดับยูโร 6 นั่นทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีถึง 18.5 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆครับ
และสำหรับล้อนะคะมาที่ขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ 20 นิ้วนะคะ ลายใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็น Star Spoke นะคะ แบบสลับสีนะคะ สี Jet Black สวยแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้น แถมดูตรงนี้เลยค่ะ จะมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะคะ ให้ทั้งหมด 4 ล้อเลยค่ะ และใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับรุ่น 520D ตัวนี้นะคะ มีการให้กล้อง 360 องศามาด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้การถอยจอดนะคะ ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ายกรายละเอียดความโดดเด่นมาจากตัว i5 ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านั้นแทบจะทุกประการเลยนะครับเรื่องของไฟท้ายนะครับหรือว่ากันชนหลังเปลือกกันชนหลังก็แบบเดียวกับตัว i5 เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้ว
ยังมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ
นะครับ
รอบคันค่ะ M Sport Pro นะคะทำให้รถเนี่ยดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ สัมภาระภายในนะคะ จุได้ถึง 520 ลิตรเลยทีเดียวเลยค่ะ
นอกจากสามารถจุได้กว้างแล้วนะครับเรายังสามารถพับเบาะหลังนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตอนหลังเพิ่มเติมได้ด้วยครับ มาต่อกันที่ภายในรถบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายคนโฟกัสจุดนี้ของซีรีส์ 5 ทีเดียวนะครับ สัมผัสได้ตั้งแต่แรกที่ก็ขึ้นมานั่งเลยนะครับ ก็คือเบาะนั่งนะครับ ในรอบนี้เบาะสำหรับ 520D หรือว่ารุ่นดีเซลนะครับ จะได้เบาะที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ สามารถโอบกระชับตัวได้ดีนะครับ เวลาเราขับขี่นะเพิ่มความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวหนังที่เป็นวีกันซ่านะครับ วัสดุพรีเมียมแบบใหม่นะครับ ที่ให้สัมผัสที่นุ่มนวลนะครับ แล้วก็หรูหรามากขึ้น และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับมาพร้อมพวงมาลัยนะครับ เป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบใหม่นะครับ ที่จะมีการตัดด้านล่างนะครับ หรือว่าเรียกกันว่าท้ายตัดนั่นเองนะครับ ส่งให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
และยังมาพร้อมนะคะกับหน้าจอ Curved Display ใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกับระบบปฏิบัติการ 8.5 นะคะ มาพร้อมกับ Interaction Bar นะคะ แบบคล้ายๆกับตัว i5 เลยนะคะ ที่ได้ดีไซน์นะคะมาจากตัว Series 7 เลยค่ะ ในส่วนของแผงควบคุม iDrive นะคะ แล้วก็ Gear Selector Switch นะคะ ตอนนี้จะเป็นแบบ Half Clarity ทั้งหมดนะคะ เป็นคริสตัลเพิ่มความหรูหราให้กับรถของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ และมาพร้อมกับลำโพงนะคะ Harman Kardon นะคะ ที่จะให้สุนทรียภาพในการฟังเพลงของคุณเนี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ในที่ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ต้องบอกว่าหรูหรานะครับ ไม่แพ้ตัว i5 ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของตัวรถที่ยาวขึ้นนะครับ เพิ่มสเปซในการนั่งโดยสารตอนหลังที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังคงมาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ 4 โซนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิแยกทั้งซ้ายและขวาได้แบบอิสระนะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับช่องแอร์บริเวณเสา B นะครับ ช่วยทำให้การโดยสารตอนหลังนั้นเป็นเรื่องที่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมาพร้อมกับม่านบังแดดตอนหลังนะครับ ซึ่งมีทั้งด้านข้างประตู แล้วก็ด้านหลังกระจกหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งเพิ่มความส่วนตัวนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังได้เป็นอย่างดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์ที่โดดเด่นสำหรับ 520D ดีเซลรุ่นใหม่ของเรานะครับ ต้องบอกว่าเยอะทีเดียวนะครับ เราพูดไปเมื่อกี้นี้เยอะมากๆนะครับ
แล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ จะมาชมรถคันจริงนะคะ สามารถมาชมได้ที่งาน Motor Show 2024 ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 เมษายนนะคะ หรือที่โชว์รูม Barcelona Motor ทุกสาขาค่ะ
ครับและสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องโปรโมชั่นนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางที่ปรึกษาการขายของเราครับ BMW Barcelona Motor ในงาน Motor Show ก็ได้ หรือจะเป็นที่โชว์รูม Barcelona Motor ทุกสาขาเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ